ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
บ่าวเดชนครพนมสวัสดีครับมื้อนี้เฮาสิมาฉลอง หนึ่งพัน sub ครับผม ได้ หนึ่งพัน sub แรกแล้วครับผมสำเร็จไปด่านแรกนะครับบันไดด่านแรกนะครับผมมื้อนี้เฮาสิเอามานะครับผม มาเอาหน่อไม้นะครับผมหน่อไม้ฟางอันนี้นะมันเป็นหน่อไม้ฟางหน่อไม้ที่แซ่บที่สุดนะครับผมหน่อไม้ฟาง ส่วนมากคนบ่เคยกินครับผมกินแต่หน่อไม้อื่นครับผมหน่อไม้ตรงหน่อไม้ หวานหน่อไม้สังไพ่นะครับผมมื้อนี้เอาหน่อไม้ฟางนะครับผมหรือบ้านเทตังกุดบ้านนางงามเอิญหน่อไม้เหี้ยครับ ชื่อนี้ชื่อนี้ก็สิเป็นห้วนๆแน่จังน้อยครับผมหน่อไม้เหี้ย แต่ในหมู่บ้านนี่มันเอิญหน่อไม้เหี้ยครับผมนี่เด้ครับนอกมันก็จะเป็นอันนี้เป็นมันจะเป็นโกนกลางนะครับผมหน่อไม้เหี้ยนี่ครับผม บ่ได้แม่นหน่อไม้สังไพ่ได้นี่ฮะ โอ้แก่แล้วดิฮะมันก็จะเป็นตัวนี้นี่ คือหน่อไม้เหี้ย นี่ครับ นอกเพิ่นก็ เป็นลำเป็นนั้นนะครับ แกงแซบครับ หน่อไม้อันนี้นะ นี่ครับ เข้าก็ได้หน่อไม้มาแล้วนะครับผม เขาก็เสียไปปอกเด้อบัดนี้ค่ะ ไปหาทางพ้นอีกทางน้อยหนึงนะครับผม วันนี้เราฉลองได้หนึ่งพันซับ หาเห็ดหาหน่อไม้กันเลย ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับจะไม่ลืมพระคุณนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ วันนี้ได้พันซับเราจะไปกินแกงหน่อไม้โชว์กันเลยนะครับ ถาดใหญ่ๆเลย ของโปรดผมเลยนะครับโอ้เหลืออีก สี่พัน ชั่วโมงครับผมงานยากงานหินใครๆก็ ใครๆก็งานหินนะครับผมมันไม่เหมือนพันซับนะครับผมเพื่อนๆเราเยอะอยู่นะครับ เหลือ สี่พัน ชั่วโมงครับผมช่วยกันนะครับผม คนละห้านาทีสิบนาทียี่สิบนาทีครับผมช่วยกันดูไป อ้า เอาละครับมาหาหน่อไม้ต่อครับผมมื้อนี้เขาจะไปแกงหน่อไม้เฮียนะครับผมหน่อไม้ฟาง วันนี้เราก็ได้หน่อไม้แล้วนะครับผม เราสิไปแกงนะครับผมหม้อใหญ่ๆหน่อไม้เฮียหรือว่าหน่อไม้พาง หน่อไม้ฟางครับผม ชื่อมันแปลกนะครับแถวบ้านนี่ เอิ้นหน่อไม้เฮีย <laughs> ชื่อมันตลกดีเนาะครับเนาะ เอิ้นตามเพื่อนนะครับผม หน่อไม้ฟาง
อยู่นี่มีบ่เนาะ
ไม่รู้มีที่มีมีมี ได้มาเยอะแล้วนะครับ ต่อไป เป็นการ ปอกแล้วก็แกง สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้เราสิมาฉลอง หนึ่งพัน sub ครับผม พัน sub แรกก้าวแรกนะครับของบ่าวเดชนครพนมเราจะมากินแกงหน่อไม้จานยักษ์ โอ้โห แบบนี้เลยแบบนี้เลย วันนี้เราจะมาฉลองพันซับกันนะครับ โอ้ กินแกงหน่อไม้จานใหญ่ที่สุดในโลก <laughs> ใครเคยกินแน่แกงหน่อไม้นี่ครับผม แกงหน่อไม้เฮีย อันนี้แกงหน่อไม้ฟางนะครับผมบ้านบ้านทางพี่เขาเอิ้นแกงหน่อไม้เฮียไม่ไม่ใช่คำหยาบนะครับชื่อแกงชื่อหน่อไม้ครับผม นี่ครับ จานใหญ่ที่สุดในโลกแค่นี้นะ แล้วก็ปลาหมึกแห้งครับผม แล้วก็ ข้าวต้มครับผมข้าวต้มมัดกล้วยปลูกเองนะครับผมนี่ครับ อ่ามาลงมือทานได้เลยครับเพื่อนๆ ซิมคำแรกก่อนอันนี้ในรอบปีนะฮะก็กินหน่อไม้อันนี้นะ หน่อไม้ฟางครับผมหน่อไม้ฟางข้างในมันจะเป็นกวงไม่เหมือนหน่อไม้อื่นนะครับอันนี้คือหน่อไม้ที่แซฟนะครับผมที่แซฟ พอๆกันกับหน่อไม้สังไพรครับผมพอๆกันนี่ครับมันจะกลวง มันจะเป็นรูอย่างครับผม เนี่ยหน่อไม้นี่มันจะเป็นรูมันจะไม่ตันหากินยากนะครับผมหากินยากที่สุดนะครับผม อืม แซ่บ แซ่บอร่อย อืม ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ครับ มามา ท่านผู้ชม พี่น้องมากินด้วยกันเด้อ อืม ข้าวไข่ปลาหมึก อืมปลาหมึกไข่ ข้าวกันมันนัวมันหอม ปลาหมึกไข่กับแกงหน่อไม้ ข้าวกันเลย จานใหญ่ที่สุดในโลกแกงหน่อไม้ อือหือ ใส่ยานางหลายครับผม เป็นยาบำรุงยาอายุวัฒนะ นะครับผมใส่ยานางหลายๆ อือหือ อันนี้ข้าวต้ม ไว้กินหลังอาหาร ข้าวต้มข้าวต้มบ้านเฮาใส่กล้วยใส่หยัง อือหือ อือหือ ใส่หมักอื้อน้ำ อืม ข้าวเหนียว หน่อไม้เฮียเนี่ยมันบ่ค่อยมีครับผม บ่ค่อยมีสายปู หายากนะครับผม รูมันจะกลวงนะครับ ครับ อือหือ เป็นลำเลยเนี่ยปลายมา มีแกงไส้นี่ มันจะมี หมักบวบ นะครับผมหมักกระเจี๊ยบนะครับผม แล้วก็หมักอื้อครับผมหมักอื้อหมักหมักกระเจี๊ยบนะครับผม ลูกกระเจี๊ยบเนี่ยเป็นอันนี้ มันสีเหนียว น้ำมันสีเหนียวเนืด มีคอลลาเจนหลาย อืม อืม แซ่บ มีมะอึอืม อืม เอาจำใจ แซ่บ หน่อไม้นี่รสชาติมันสิกรุบกรอบ กรุบกรอบมันบ่ขมจืดไว้เวลาต้ม มันบ่ค่อยขม บ่คือหน่อไม้ไผ่บาน อืม มันจะเป็นลำแบบนี้ แซ่บ ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับผู้ชมที่กดซับนะครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ขอบคุณมากนะครับ อย่าไม่ลืมว่าคุณนะครับ จะหาคลิปวิดีโอดีๆนะครับผม แหล่งท่องเที่ยว อาหารแล้วก็การเกษตรมาให้ชมนะครับผมเป็นความรู้นะครับ เวลาเราไปตลาดโน้นตลาดนี้จะเราจะได้รู้นะครับตลาดนี้มีอะไรเราจะได้ไปซื้อตลาดนี้มีอะไรเราจะได้ไปซื้อนะครับ เราได้เช็คราคานำตลาดไหนแพงตลาดไหนถูกครับผม ในการตัดสินใจนะครับผม ส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยวนะครับผม เวลาเราไปเที่ยวนะครับผมอยากรู้ว่านครพนมมันมีแหล่งท่องเที่ยวว่างไหนแน่จังหวัดใดมีแหล่งท่องเที่ยวว่างไหนแน่เดี๋ยวผมจะพาไปครับผม ค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆครับผมขอบคุณหลายๆครับผมก้าวแรกพันซับนี่ครับผม พันซับสไครต์พันก้าวแรกนะครับผม อืม แซ่บไปเลย ปลาหมึกก็มี มันหอมมันนัวเนาะ ปลาหมึกเหรอ อืม เป็นโตปลาหมึกไข่ ตรงนั้นเป็นไข่ อืม หอม เข้ากันแกงหน่อไม้นี่หอม ปลาหมึก อืม ไผ่บ่เคยกินลองหากินนะครับ หน่อไม้เหี้ยหรือหน่อไม้ฟาง อืม แซ่บ ปีละครั้งนะครับ คล้ายๆกันกับเห็ดปวกแหละ ปีละครั้งคล้ายๆเห็ดป่าปีละครั้ง หน่อไม้อันอื่นเนี่ยมันออกตลอดหน่อไม้ไผ่ตงหน่อไม้อัน กิมซุ่งนะครับหน่อไม้กิมซุ่ง มันก็ออกตลอดหน่อไม้นะแต่หน่อไม้อันนี้มันเหิงมันจะออกปีละครั้งหน่อไม้ฤดูครับผม มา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 กินด้วยกันครับผม ท่านผู้ชม งั้นไม่รบกวนแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณผู้ชมมากนะครับที่ช่วยเป็นกำลังใจให้ตลอดนะครับ บ่าวเดชนครพนมสวัสดีครับ